สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องห้าวมาเบิงสวนแตงจะมาอัปเดตราคาช่วงนี้นำ วันนี้วันที่29ธันวาคม2563เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงที่ ตลาดกะเงียบเหงาจ้ะ ว่าอายเราสิเฮ็ดจังใด ราคาเป็นจังใดช่วงนี้เนาะไปขายจังใดแม่ค้ายังมารับหรือบ่จ้ะ พี่กาสวนนี้ก็สิอยู่บ้าน โน่นงามเนินงามเนินงามเป็นบ่าย
แม่นเนินงามเนินงาม
เนินงามตำบลย่างอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เดี๋ยวไปหาเจ้าของสวนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเริ่มเก็บแล้วบักแตงที่ละพี่น้องโอ้ยตอนซ้อนแฮะ
บ้านเนินงามบ้านเนินงาม
หน่วยไหม ว่าแม่นสิ3-4หน่วยกับสิโลอยู่ประจักนี่ หน่วยใหญ่แห้ง <laughs> เก็บว่างว่างไว้น้ำหลองเลยเนาะ
ครับ
จ้ะ
เก็บว่างไปเลยเฮาครับเอาสอบใส่เก็บเลย
จ้ะเจ้าของสวนเพิ่นอายสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ พื้นที่เท่าไรก็อายสิปลูกบักแตงนี่จ้ะ
ก็สิประมาณไร่กลัวๆเนี่ยจังน้อยนี่ละ
ไรก็กลัวเนาะ
แมน ประมาณไร่กลัวๆนี่ละ
อันนี้
เพราะว่า ช่วงนั้นมันหนาฝนมันไถบ่ได้ครับ
บ่
มันไถบ่ได้บานนี้มัน ถากับมันกับบ่ได้ออกบ่ทามันออกแล้วก็ลงไปนํ
โอ้
ถ้าแม่นว่าช่วงนั้นมีทีก็จะลงหลายอยู่ใครอยู่ลงบ่หลายถ้าลงหลายสิรูปหลาย
โอ้
ว่าโควิดก็มา มันเป็นแนวอื่นได้เนี่ย
เกษตรกรเฮาก็ เสี่ยงดวงคักเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ย ตำกับสื่อเลขยังวะ
เออ
เออ
โอ
ผู้ซื้อห้มานกับหมานดิ
ย ผู้ซื้อมันกับมัน
แม่น
ถ้าผลผลิตออกถึกช่วงมีราคาถ้าบ่มีโรคมาผ่านนี่ก็พอได้เด้เนาะอ้ายแม่นบ่
โอ้ย แม่นแม่นแม่นไข่อยู่ก็คือว่าไข่ย้อนหยังว่าอายุมันบ่โดน
เออ อืม
อายุมันบ่โดนคือเฮาเฮ็ดได้เดือน ไปปลายนี่มันก็ได้เก็บแล้ว
จ้ะ
คันบักแตงเฮาเพี้ยนได้บ่มีโรคมีภัยเข้ามาหามัน
อืม
มันก็ โอกาสมันก็จะได้ไวกว่า คนอื่นอยู่
อย่างอื่นแม่นบ่
แม่น
จ้ะ แต่ว่ามันก็ได้ปลูกดุลงทุนดุแม่นบ่อ้าย
แม่น
เป็นพืชอายุสั้นเฮาก็ได้เฮ็ดดุ
เป็นพืชอายุสั้นแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันได้เปลี่ยนดู
จ้ะ
คือไม้ไผ่จังซี่ก็ได้เปลี่ยนด่างเดิงสีขาวเทิงจังซี่
อืม จ้ะ
เพราะว่ามันใส่ได้รอบเดียว
อืมได้ซื้อบ่ทุกอย่างแม่นบ่อ้ายนี่
แม่นซื้อเบิดคุอย่าง
อืม
ลงทุนเบิดคุอย่าง
ลงทุนเบิดคุอย่าง ลงทุนเฉลี่ยแล้วไร่ละเท่าใดอ้ายในการปลูกบักแตงนี่
ครับ ถ้าลงทุนอุปกรณ์นู่นหยังใหม่ๆนี่
จ้ะ
เกือบหมื่นอยู่
ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณหมื่นเนาะ
เออมันมักปุ๋ยมัก
ต้องให้ปุ๋ยพ่อแม่นบ่อ้ายมันจังสิ
แมนปุ๋ยพ่อแมน
หน่วยงาม
แมนนี่คือปุ๋ยพ่อมันนี่
อืม บ่
แมน ปุ๋ยพ่อปุ๋ยต่อเนื่อง
อืม จ้ะ
หน่วยมันก็สิงาม ดก
นี่ติล่ะเก็บโอ้ยกระสะออนแห้ง
เพราะว่ามันกินปุ๋ยเปลืองปุ๋ย
สุดยอดเลย นี่คือเก็บรอบใดละอ้ายนี่
รอบสอง
รอบสอง
แม่น
รอบแรกได้ราคาเท่าไหร่อ้าย
รอบแรกนั่น
โลละจักบาท
4 บาทช่วงนี้
4 บาทช่วงนี้ นี่มื้อนี้เก็บกับบ่ทันฮู้ว่าสิได้ราคาจักบาท
บ่ทันฮู้เลยบ่
<laughs> โอ้ยยังหัวยังยิ้มออกอยู่พี่น้องเป็นจังไดกะเนาะโอ้ย
สู้ไปตาม
สู้ไปตามสถานการณ์
แม่น
เอาไปรอขายเอาสิบ่ไข่กลัวบ่อ้ายเหรอ
ก็ดีอยู่เด้
เนาะไปรอขายนำบ้านเฮา
ก็กระตุ้นขึ้นมาแน่
มันบ่ค่อยมีผู้ปลูกได้อ้าย
แม่น
สิได้ราคากว่าการเฮ็ดเป็นถุงละซาวละซาวไปนะ
แม่น
เออ
เฮาก็ต้องพลิกไปตามสถานการณ์นั่นแหละ
แม่น ถ้าตลาดเพิ่นว่าเงียบเนาะ
เงียบเฮาก็ต้องไปนำตลาดแน่
ข่าวๆก็ว่าเงียบแล้วล่ะตลาดก็ได้
โอ้ยเงียบแล้วตลาดก็ได้ก็ย่านโควิดคือกัน
จ้าราคาก็บ่ทันฮู้บ่ทันฮู้ชะตากรรม
โอ้โหชะตากรรมอยู่ชาวสวนลำบากแฮงเดียวนี่
เออก็คือรอบก่อนนี่ก็คือหนักคือกันแม่นบ่อ้าย
โหนักคือกันรอบก่อนนี่ก็ราคาแบบเดียวนี่แบบช่วงเดียวกันนี่ล่ะรอบก่อนก็ได้
แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดคือเก่าแหละ
เฮ็ดคือเก่า
บ่เฮ็ดเฮาก็บ่มีแนวเฮ็ด
เออ
ชาวสวนเฮาบ่มีทางหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอก
จ้ะ
ไปตามรอบมันนี่ล่ะ
แม่นบ่มีสถานการณ์จังซี่ก็คือเสี่ยงดวงคือกันคือเก่าแม่นบ่อ้าย
คือเก่า
คือเก่าว่าสิได้ราคาเท่าใดเนาะ
แม่น
ถ้าราคาสิพอเฮาอยู่ได้เหลือเป็นกำไรแน่นี่สิตกอยู่ประมาณโลจักบาทอ้าย
คันนี่ได้50โล5 บาท6 บาทขึ้นไปเนี่ย
โอ้5 บาท6 บาทขึ้นไป
แม่ราคานี่ก็อยู่ได้อยู่
อยู่ได้อยู่เนาะ
แม่นได้ทุนได้กันอยู่หน่วยนี่สงสัยสิลืมเด้อพี่น้อง
อุ้ย
ตรงท้าย
ลืมเก็บมื้อรอบแรกเนาะ
แม่น
โอ้
สองมื้อคืนหนึ่ง
ใหญ่ไว้แห้งเนาะ
ของมันเมื่อกี้ละอากาศมันได้
เออเพิ่นมักอากาศหนาวแม่นบ่อ้าย
อากาศเย็นอากาศนิ่งแน่เอาแน่คันเย็นแห้งเพิ่นก็บ่เป็นอีก
จ้า
แต่ว่ามันใหญ่
บาดนี้ตามที่อ้ายเคยเฮ็ดสวนมาหลายๆปีนี่ช่วงใดอ้ายมันสิมีราคาถ้าสมมุติว่าบ่มีวิกฤตแนวนี้นะ
ช่วงหน้าฝนเนี่ย
บ่
แม่นครับหน้าฝนฝนเล็งคือช่วงกลางๆปะกลางๆปี
โอ้
ประมาณกรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณก็สิงหากันยาเนี่ย
จ้ะ
ถ้าลงช่วงนี้ได้มันจะมาออกช่วงนี้ ออกประมาณพฤศจิกา ก็ไปปลายพฤศจิกา
เออ
มาธันวาเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่าคุปีละช่วงเดือนนี่ก็ราคาก็ยังนิ่งมันผิดอย่างเดียวนั่นล่ะ
คือผลผลิตทุกอย่างที่ออกช่วงปีใหม่นี่มันสิมีราคาแม่นบ่
แม่นก็ไข่กว่าอยู่
ไข่กว่าเนาะ
ซ่าเฮ็ดคู่ปี
สาเฮ็ดคู่ปี
แม่น
เออก็ลืมถามว่าอ้ายเฮ็ดมาจักปีแล้วฮู้แต่ว่าเราเฮ็ดสวนมาหลายปีพี่น้อง10 20 ปีแล้วบ่อ้าย
ก็บ่ถึงปานนั้น
บ่ถึงปานนั้นเนาะ
แม่นแม่นก็กำลังเฮ็ดนี่ละได้4-5 ปีนี่ละ
โอ้4-5 ปี
เออกำลังบ่ง่ายๆคือเฮ็ดสวนก็ซ้ำเรียนหนังสือนั่นล่ะมันบ่จบจักเทื่อดอก
บ่
แม่น
ต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยคือกัน
แม่น ปลูกเทื่อนี่ก็ปัญหามันก็เกิดไปนำเรื่อย
โอ้
บ่แม่นว่ามันสิดีไปตลอดเด้
อืม
ลางเทื่อราคาดีบักแตงเฮ็ดบ่ได้ก็มี เห็นบ่ทุกช่วง120นั่นบักแตงบ่ขึ้นฮอดข้าง
เอาแม่นบ่อ้าย
แม่นก็บ่ขึ้นฮอดข้างที่แรกปลูกบ่ได้คุ้มผา
โอ้
แม่นปลูกธรรมชาติ
จ้า
ผาบ่ได้คุ้ม
อืม
บาดนี้หน้าดินมันแข็ง
อืม
ฝนเล็งบาดนี้บักแตงฝนเล็งมันของบักแตงบ่บางหึมเนาะ
จ้า
มันบ่ขึ้นข้างช่วงโอ้ยราคาดีแห้ง
โอ้
ผาบ่ได้คุ้มนะ
วางแผนบ่ถูกเนาะอ้ายเนาะ
บาดนี้มาคุ้มผาบานบักแตงมันก็เพี้ยนง่าย
อืม
หนึ่งหุ่นบ่มี
อืม
สองหน้าดินบ่แข็ง
จ้า
หน้าดินบ่แข็งเฮาเพราะใบมันสินิ่มนะ
อืม
เออคันเฮาบ่คุ้มผาเนี่ยบ่หุ่นก็หลาย
อืม
เอาหุ่นบ่ได้บักแตงก็บ่งามบาดนี้
จ้า
เออมันมีหลายอย่าง
เออ กะเฮ็ดแบบคุ้มผ้าดีที่สุดแม่นบ่อ้าย
แม่น
คันบ่คุ้มผ้าลุบอย่างเดียว
ตัวนี้ล่ะตัวหมู่เขาเจ้าบ่อยากเฮ็ดน้ำหลาย มันลงทุนหลาย
โอ้
2 ไร่นี่ค่าผาค่าคุ้มผาผานี่มันสิเบิดประมาณสองป๋องนี่สิเบิดอยู่ประมาณเจ็ดไม้
เจ็ดไม้
แม่นไม้ละ700
จ้ะ
แต่ผาคุ้มนี่เจ็ดไม้
โอ้
กะไล่เบิ่งไม้ละ700 เจ็ดไม้ราคาแต่ผายาง
ลงทุนหลายเติบเนาะ
ลงทุนใหม่สายน้ำหยดอีก
สายน้ำหยดเออคือนี่คือใส่สายน้ำหยดแม่นบ่อ้าย
สายน้ำหยดสายน้ำหยด
โอ้
สายน้ำหยดอยู่ใต้ผายาง
จ้านี่คือแตงสายน้ำหยดเนาะ
แม่นห้องพื้นให้มันได้บานนี้ก็เอาย้ายใส่กี่โกงกี่ไก่แล้วก็ย้ายแล้วก็ยกล่อง
โอ้
ยกล่องรถตี ตีดินอีก
อืมอืม
เออมันหลายขั้นตอน
บ่
แม่นหลายขั้นตอนคือว่าคือ มันมีแต่ลงทุนมันจ้างอย่างเดียวนะ
จ้า
รถเลือดเขาก็จ้าง
อืม
แต่เทั้งตีเทั้งไถก็ไร่ละ500
จ้า
เทั้งโยกอีก
เออ
ไถโยกตีไร่ละ500
อืม
เอ้ยไร่ละ250
อืม
ตีสามเทื่อก็เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ตีสามเทื่อหุ่นบ่าย
ทั้งโยกทั้งตี 700แล้วเป็นบ่
โอ้เออ
750แล้ว
จ้ะ
2 ไร่เด้
เออ
เออจ้างเขาทุกอย่าง
จ้างทุกอย่างลงทุนหลายเติบพี่น้อง
แม่นคันผู้มีทุนก็บ่มีปัญหาคันมีรถเจ้าของก็บ่มีปัญหาดอก
อืม
ก็บ่ได้จ้างหลาย นี่ล่าน้ำค้างกำลังเริ่มแล้วนี่
อืม
นี่โรคของมัน
จ้ะ
ล่าน้ำค้างนี่ก็เริ่มแล้ว
เออ
เริ่มเป็นโรคแล้ว
จ้ะ
โอ้ยซ้ำเรียนหนังสือละเฮ็ดสวนก็ได้
ทุกอย่างเนาะบ่ว่าแต่งแต่เฮ็ดทุเรียนเด้อพี่น้อง
ทุกอย่าง แม่น เฮ็ดยาก
อืม
คันเฮา บ่ใส่ใจบ่คุกคีกับมันมันก็บ่เป็น
เออนี่ต้องมาเข้าสวนซุมื้อแม่นบ่อ้ายนี่
แม่นเข้าแล้วเข้าคู่มือ
เดือนหนึ่งที่รอเก็บผลผลิตตั้งแต่มื้อปลูกนี่ต้องสังเกตแม่นบ่
รอเก็บผลผลิตนี่ สังเกตเอาใจเพิ่นอยู่นี่แหละ
อืม
ให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่นี่
โอ้
ปุ๋ยก็ดีอย่างหนึงครับปล่อยมาน้ำสาย
บ่
บ่ได้หยอด
จ้ะก็ลงทุนหลายอยู่พี่น้องแล้วก็มีความเสี่ยงคือกัน
ลงทุนหลาย คัน บ่มีราคานี่จบเลยเด้
เออ โอ
บ่ได้หดทุนได้คัน30
้
บาทก็20 บาทนี่
จ้ะ
หาทุนกำไรยาก
อืม
เพราะว่าหนึ่งปุ๋ยเฮามันกินปุ๋ยคู่มือเด้
โอ้
เฮาปล่อยปุ๋ยคู่มือ
จ้ะ
คือเก็บบอกนี่เฮาก็ปล่อยเก็บบอกเฮาก็ปล่อยนะ
เออ
คันบ่ปล่อยมั่วนี่มันก็บ่ใหญ่
เออ
บ่ตึง
จ้ะ
แต่ว่ามันลงทุนหลาย
อืม
คันเป็นราคาก็ มันก็ได้ไว
จ้ะ
หน่วยมันก็งาม เขียวนวล
อืม
นี่หน่วยมันอยากขาวอยู่เพราะว่าใบมันหนา
อืม
มันแต่งใบบ่ทันแล้ว
จ้ะ หน่วยมันบางแสงบ่อ้ายหรือจั่งใด
แม่นมันบ่ถือแสงมันสีขาว
โอ้จ้ะ
มันสิบ่ได้เก็บย้อนหยังย้อนว่าเดี๋ยว สถานการณ์มันบังคับ แตงมันออกหลายนำ
<laughs> เออ
บ้านเจ้าของรถมันก็ สลับกันเก็บนะว่ายังไง
อืม
สลับกันเก็บ
จ้ะ
มันหลายสวน เก็บมาแปลงเดียวนี่ก็
<laughs> บ่แม่นสิได้10ถุงแล้วบ่อ้ายนี่แถวนี้นี่ อู
มื้อนี้ว่าขาดว่า
้
บ่ขาด50ถุงกับ
อืม
เครื่องคือว่าสิเครื่องตันอยู่บ่จัก
เครื่องตันแท้ๆล่ะพี่น้อง
แม่น
ถ้าแม่นช่วงมีราคาเนาะอ้ายเนาะถุงละ 100คือหมู่เพิ่นนั่นก็
แม่น โอ้ยก็มีแห้ง
50ถุงก็5,000แม่นบ่
แม่นแม่นก็มีแห้ง
เออ มีแห้งไปแล้ว
ขายสองเทื่อก็ได้ทุนแล้ว
อืมขายสองเทื่อก็ได้ทุนแล้ว
นี่ขายสองเทื่อนี่ยังสิได้ทุนบ่ได้ทุน
อืม ปกตินี่สิได้เก็บจักมีดก็อ้ายนี่ บักแตง
คันเฮาเพียนได้ใส่ปุ๋ยได้อย่างต่ำก็13
เออเพี้ยนได้
14 เมตรพุ่นเด้
13รอบเนาะ
คันบักแม่นคันบักแตงงามแน่นี่
โอ้ รอบละเฉลี่ยประมาณจักถุงอ้าย13 14รอบนี่
เพราะว่าบักแตงนี่ มันสิขยับไปเรื่อย
บ่
แม่นจาก50 60มันจะไล่ไปเรื่อยๆนะ
อืม
จากน้อยไปหาหลาย
จากหน่อยไปหาหลาย
แม่นมันสิไปกลุ่มอีหลีอยู่ประมาณมี7มี 8มันสิออกเป็นตันกว่าพุ่นบานนี่
อืม ปาด
ตันกว่าตัน2ตัน3แหละแต่
พื้นที่ไร่หนึ่งนี่บ่อ้ายไร่ก็กวนนี่บ่
แม่น
ปาดพี่น้อง เก็บได้เป็นตัน
คันบักแตงงาม
อืม
คันบักแตงบ่งามมันก็สิเลียอยู่คันมันกลุ่มอีหลีก็บ่เกิน70 80
จ้ะ กะคลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กะอ้ายเราไปเลาะก็อุดหนุนซอยอ้ายแล้วแน่เด้อพี่น้อง ต้องได้ไปเลาะแน่ละเนาะอ้ายเนาะแม่นบ่ถ้าราคาแนวนี้จังสิได้ทุนเห็นทุนแน่
โอ้ย แม่น ไปตามสถานการณ์มัน
ไปตามสถานการณ์
แม่น
ใส่ซาเล้งไปเลาะแถวบ้านเกาขามนำเด้อ
เออ
<laughs> ขอบคุณพี่อุ๊ดได้หลายจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า
เออ จ้า สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
จ้า อู้แต่สะออนพี่น้องแต่ว่าราคาตีล่ะ แต่น่าเห็นใจแหงถ้า โรคภัยบ่มาพากับสิไข้กว่านี้อยู่พี่น้องนี่สิได้ยิ้มออกอยู่ทุนก็ลงแบบหลายจ้ะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกบักแตงหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะคุ้มพาแบบนี้ละจังสิ ดีที่สุดว่าสันถ้าปลูกแบบมักง่ายมันก็สิลุบแน่นอนอายแล้วว่า <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาอัปเดตใหม่จ้ะ ถ้าอายแล้วเฮ็ดอีกรอบหนึ่ง คือว่าสิลงทุนเรื่อยๆแล้วเนาะอายเนาะ
แม่นแม่นแม่นไปเรื่อยๆละ
เฮ็ดไปเรื่อยละสู้ไปเรื่อยๆ
เออ
จ้ะมาเป็นกำลังใจให้เกษตรกรจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราอาชีพหลักเราคือเฮ็ดเกษตรนี่แหละเฮ็ดสวนขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
เออ